สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้ผมเดชา รินทพลครับ
ผมทนายคมสัน รักการดีครับ
คุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวข้อกฎหมายนะครับวันก็โทรศัพท์เข้ามาได้ครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับก็โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะฮะท่านที่ไม่สะดวกที่จะโทรศัพท์เข้ามาก็ส่งเป็นข้อความมาสอบถามก็ได้นะฮะที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับสวัสดีครับทนายคมสันครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
ก่อนที่จะไปถึงประเด็นของเรานะฮะที่เราเตรียมจะมาคุยให้คุณผู้ฟังฟังนะครับวันนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์กึ่งประชาสัมพันธ์แล้วกันนะฮะเผอิญว่าไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็จริงๆพิมพ์มาได้หลายเดือนแล้วครับนะฮะและเป็นหนังสือดูจากเนื้อหาแล้วผมยอมรับว่าค่อนข้างครอบคลุมหลายประเด็น
ครับ ครับ ครับ
ในปัญหาของคุณผู้ฟังที่เคยโทรเข้ามาในรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนของเรานะฮะ
ครับ
ชื่อหนังสือว่าปัญหาในการก่อสร้างนะครับ
ครับ
ก็เขียนรวบรวมนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับ ตั้งแต่จะวางตัวเองยังไงถ้าเกิดว่าจะต้องการจะก่อสร้างทั้งโครงการใหญ่โครงการเล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังลงมาพูดถึงเรื่องของการทำสัญญาระหว่างคู่กรณีที่เราเจอกันบ่อยๆอ่าแล้วก็ผลทางกฎหมายต่างๆนะฮะ
ครับแล้วก็ผลทางกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้น
อ่าแล้วมีแล้วก็ยังมีตัวอย่างของเอ่อเขาเรียกอะไรนะตัวอย่างของ เอ่อคดีความบางคดี
ใช่ครับ ตัวอย่างคำพิพากษาฎีกา
มาแล้ว อ่าใช่เออพูด
บางเรื่องที่
แหมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะ
ที่น่าสนใจนะครับ
อ่าคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีเรื่องการก่อสร้างทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่อย่าใช้ทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ๆมานะฮะที่เป็นปัญหาใหญ่ๆมานะฮะหนังสือชื่อหนังสือปัญหาในการก่อสร้างนะฮะก็เป็นการรวบรวม
ครับ
อ่าค่อนข้าง หลายๆมุมครบนะฮะโดยอาจารย์ชำนาญพิเชษพันธ์แล้วก็อาจารย์ไพบูลย์กิติพิทยากรนะฮะอันนี้ก็ไปขอทางสำนักพิมพ์ดีพร้อมเข้ามา
ครับ ครับ
เอามาแจกให้คุณผู้ฟังนะครับวันนี้
หนัง หนังสือดีๆต้องบอกต่อ
หนังสือดีนะครับ
นะครับ
ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ได้จากรายการเราไปเนี่ยก็ราคาเพียงแค่สามร้อยบาทเอง
ครับ
นะฮะถือว่าโอ้โหปึก
คุ้มครับ
นะฮะใช้คำว่าอะไรนะ
เนี่ยผมผมยัง
คุ้ม คุณยา
ยังอยากจะขอรายการไปสักหนึ่งเล่มเลยนะครับ
อ๋อนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตเอามาแจกให้คุณผู้ฟังนะฮะสองเล่มแล้วกันเนาะ
ครับ
ส่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวท้ายรายการเรามาจับฉลากกันว่าคุณผู้ท่านผู้ที่โชคดีได้ของที่ระลึกไปจะเป็นใครนะเพียงแค่ส่งมานิดนึงว่าปัญหาของคุณเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้าง
คุณคิดว่ามีปัญหาอะไร
อ่านะครับแล้วก็วงเล็บมาอีกนิดนึงว่าหรือต่อท้ายมาว่าปัญหาในการก่อสร้าง
นะครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็จะรวบรวม มาจับฉลากในตอนท้ายวันนี้ขออนุญาตแจกสองเล่มก่อนนะฮะหนังสือปัญหาในการก่อสร้างนะครับโดยอาจารย์ชำนาญพิเชษฐ์ผาและก็อาจารย์ไพบูลย์กิติพิทยากรนะฮะก็ครอบคลุมทีเดียวนะฮะก็ส่งเข้ามาครับเดี๋ยวท้ายส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาครับที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ส่วนประเด็นวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตหยิบเรื่องที่ยังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่มาทำความเข้าใจกันในเรื่องข้อกฎหมายเพราะจริงๆแล้วตรงกับหลักกฎหมายนะฮะเมื่อสักสองวันที่ผ่านมานี่มีคดี
ครับ
มีผู้เสียชีวิตในโรงพักหรือสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยิงเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งนัดและเสียชีวิต
ครับ
นะฮะโดยในเบื้องต้นเนี่ยข้อเท็จจริงที่ได้ฟังจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่า ผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปในโรงพักแล้วก็อาจจะไปก่อกวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ออกมาจากโรงพักทางเจ้าหน้าที่ เห็นว่าเป็นอันตรายกับทางเจ้าหน้าที่เลยยิงปืนเข้าไปหนึ่งนัดก็ไปโดนที่หน้าอกขวาแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่า เอ๊ะในการป้องกันตัวเองเนี่ย จากการละเมิดก็ดีหรือว่าความการกระทำความผิดกฎหมายที่จะจะกระทบสิทธิ์แก่เราเนี่ย
ครับ
ในกฎหมายเนี่ยวางกรอบหรือว่า มีหลักไว้ยังไงกันบ้างในการที่จะป้องกันตนเองนะครับ
ก็ในประมวลกฎหมายอาญาก็บอกไว้อยู่นะครับว่าผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตน หรือของผู้อื่น ให้พ้นจากพยันตราย ซึ่งเกิดจากการละเมิดต่อกฎหมายนะครับและเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึง
ฮะ อืม
ถ้าเราถ้าเขาผู้กระทำได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นไม่เป็นความผิด
อืม
ก็คือเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายทีนี้จาก ตัวบทตรงนั้นเราก็มาแยกหลักเกณฑ์ออกได้สี่ประการ
อ่าฮะ
นะครับก็อันดับแรกคือต้องมีพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายหมายความว่ามี เหตุการณ์
อืม
มีการทำร้ายคือพยันตรายต่างๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้น
อืม ฮะ
จากการละเมิดต่อกฎหมายกฎหมายในที่นี้อาจจะเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญาก็ได้
นั่นไม่ได้นั่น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 หมายความว่าไม่ใช่ภัยพิบัติก่อนอันดับแรกไม่ใช่ภัยพิบัติแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นภัยอันตรายที่มันจะต้องเป็นมีกฎหมายกฎหมายกำหนดไว้ว่านี่คือการละเมิด
ละเมิดกฎหมาย ใช่ครับ
ละเมิดต่อผู้ที่จะอยู่แถวนั้นใครก็แล้วแต่
แต่อย่างเช่นอย่างจะมีคนมาทำร้ายเราเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าการทำร้ายมันผิดกฎหมายไงเขามาทำร้ายเราเราตอบโต้ไป
อืม อืม อืมแต่แต่ถ้าเกิดว่าทางนู้นเขากำลังป้องกันสิทธิ์ของเขาก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายอันนี้อ่า
ถ้า ใช่ครับถ้าเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้
อ่า
นะครับ
ครับ
ต่อไปก็คือพยันตรายนั้นต้องใกล้จะถึงนี่สำคัญครับพยันตรายที่ใกล้จะถึงหมายความว่าคือมันคุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงไป
อืม ไปอย่างอื่นได้
ไปอย่างอื่นได้คือมันใกล้จะถึงตัวแล้วคือถ้าอยู่ห่างไกล
ครับ
มันก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบอย่าง
คำคำครับ
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น ปืนปืนที่อยู่ในเอวเพียงแต่เขา
ยังไม่ได้ดึงออกมา
ไปลูบ
อืมไปจับ
ไปลูบไปจับหรือว่าหรือเอาเอามาวางขู่แบบเนี้ย
ครับ
ยังไม่มีพฤติการว่าจะจะยิงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า
ครับ
พยันตรายที่เกิดจากการใช้ปืนยิงเนี่ยมันยังไม่เกิด
อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าพยันตรายยังไม่ใกล้มานะ
ใช่ครับแต่ถ้าสมมติว่า เอาปืนเนี่ย
จอ
หยิบปืนมาแล้วในมืออย่างเงี้ยโอกาสที่จะ
ครับ
เหนี่ยวไกปืนหรือว่าเล็งจ้องเล็งไปเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ
อันนั้นก็คือพยันตรายใกล้จะถึงถ้าสมมุติว่า
อืม
ตัวจำเลย
อืม
ก็คือผู้กระทำนี่แหละ
คำคำถามหนึ่งความว่าใกล้ในการเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราดูจากพฤติกรรมเอ่อโทษพฤติกรรมของของผู้ก่อเหตุอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ในอันหนึ่งคำว่าใกล้เนี่ยหมายความว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงไปอย่างอื่นได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดยังมีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงไปอย่างอื่นนั่นก็หมายความว่าก็ยังไม่เป็นเป็นพยานอันตรายที่จะใกล้ถึงตัว
เออมันจะไปเข้าหลักเกณฑ์อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คือมันคือมันมีความจำเป็นที่จะต้องกระทำด้วย
ครับ อืมอืม
นะครับก็กฎหมายบอกว่าผู้กระทำจำต้องกระทำเพื่อป้องกัน
ครับ
ถ้ามันมันไม่จำต้องกระทำคือมันมีทางเลือกอื่นที่จะกระทำอย่างอื่นได้ก็กระทำอย่างอื่น
อืม ครับ ครับ
ในในวิถีทางที่มัน
อืม
มันเสียหายน้อยที่สุดคุณก็ต้องกระทำอย่างเช่น
อืม
สามารถหลีกเลี่ยงได้คุณไม่ไปต่อกรไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือ
ครับ อืม อืม
จำต้องกระทำเนี่ยทำในในในให้มันผลเสียหายน้อยที่สุดอย่างเช่นถ้าเขามาทำร้ายเราอย่างเงี้ย
ครับ
มีมีดเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
อ่าโอเคคุณยิงปืนขู่
อืม
ยิงปืนขู่เขาไม่ไม่หนียิง
อืม
ไม่จำเป็นต้องยิงในส่วน
สมควรแก่เหตุหรือเปล่าอันนั้นก็จะมีหลักเกณฑ์หนึ่งสุดท้ายอ่า
สำคัญของร่างกาย ใช่ครับ ยิงยิงใน อ่าส่วนล่างหรือเปล่ายิงใส่ขาใส่นิ้วใส่เท้าเขาก็เจ็บเขาก็เดินไม่ได้แล้วก็เข้ามาไม่ได้แล้วแบบเนี้ยก็จำต้องกระทำแค่ไหน
อืม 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 นั่นหมายความผมเอาเอาเรื่องของการระยะใกล้สักนิดหนึ่งก่อนระยะทางเนี่ยเป็นต้นเป็นเป็นลักษณะของการบอกไหมว่านี่คือพยันตรายนั้นเข้ามาใกล้กับเรา
ครับ มันก็ต้องดูเป็นเป็นกรณีไปอะครับใช่ครับใกล้จะถึงขนาดไหน
กรณีไปอ่า ครับ
นะครับแต่ไม่ต้องไม่ใช่พยยันตรายที่ผ่านพ้นไปแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเช่น
อ่า
มีคนเข้ามาลักทรัพย์ในบ้านเรา
ครับ
หรือว่า เขาหนีไปแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้วอย่างเงี้ยเราไปยิงตามเขาอย่างเงี้ย
ฮะ อืม อันนี้ก็ถือว่ามัน
ภัยมันพ้นไปแล้วไง
เหตุมันขาดตัวไปแล้วขาดจากเหตุได้ไปแล้ว
ใช่ ใช่อันนี้ก็ไปไปยิงเขาเขาเสียชีวิตลงมันก็เป็น
นะครับ อืม
ไม่ถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบแต่อาจจะเป็นบันดาลโทสะได้ถ้าเราเห็นแล้วเรายังมีโทสะในขณะนั้นแล้วก็ยิงออกไป
ครับ อืม
นะครับ
คำว่าคำว่าพยาน ผมยังเขาผมยังพยายามจะอธิบายให้เห็นภาพสักอีกสักนิดหนึ่งว่าเพราะว่าพยานอันตรายที่ใกล้ถึงตัวก็ต้องเดี๋ยวนั้นด้วยในการป้องกันเดี๋ยวนั้นด้วย <laughs> ไม่ใช่ถอยห่างออกไปแล้ว
ใช่ครับ คือคือในการกระทำของผู้กระทำที่จะป้องกันตัวคุณก็ต้องกระทำต่อเขาในขณะนั้นไม่ใช่ว่ามันขาดตอนไปแล้ว
ครับ อืม อืม
นะครับพยันตรายนั้นต้องคงอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
นะครับ
และสุดท้ายก็คือต้องเป็นสมควรแก่เหตุที่ในการป้องกัน
ใช่ครับประการต่อมาอย่างที่ผมบอกว่าจำต้องกระทำก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องกระทำ
อ๋อ ครับ
ถ้า คือมันมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แล้ว
มันไม่ทางไปทางอื่นแล้วล่ะมีทางนี้ทางเดียวที่จะป้องกันสิทธินั้นอันนั้นได้ก็จำเป็นต้องทำ
ใช่ครับ ใช่ครับคือหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
ส่วน ประการสุดท้ายก็คือกระทำพอสมควรแก่เหตุ
ครับอ่า
พอสมควรแก่เหตุก็คือ อ่ามันต้องดูสัดส่วนของของพยันตรายกับ
อืม ครับ
ผลร้ายที่มันจะได้รับที่เรากระทำกับเขาอย่างเช่นสัดส่วน
อืมฮึ
คนจะมาทำร้ายเราโดยถือไม้มาอย่างเงี้ย
อืมฮึ
แต่เราไปยิงเขาอย่างเงี้ยสัดส่วนไม้กับปืนไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันอืมอาจจะเท่ากันก็ต่อเมื่อคุณทำเอ๊ะแค่เจ็บทางนู้นเจ็บพอนิดหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
หรือว่าอย่างถ้าเป็นเป็นมีดอะไรเงี้ย
อืม
กับปืนอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันอยู่ห่างกัน
ครับ
เราก็สามารถที่จะยับยั้งได้ด้วยวิธีอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยิงขู่หรือยิงไปส่วนที่ไม่สำคัญของร่างกาย
อืม
นะครับอันนี้มัน
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บพอสมควรแก่เหตุ
ใช่ครับมันต้องดูอ่าเป็นที่พฤติการเป็นเรื่องๆไปด้วยแต่หลักเกณฑ์มันก็จะมีสี่หลักเกณฑ์นี้แหละก็คือมีพยันตรายที่ใกล้เอ่อมีพยันตรายที่เกิดจากการละเมิดต่อกฎหมายแล้วก็ใกล้จะถึงด้วยไม่ใช่มันผ่านพ้นไปแล้ว
อืม ครับ อืม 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 ครับ
แล้วก็จำต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองหรือผู้อื่น
อืม อืมแล้วก็สุดท้ายก็คือทำพอสมควรแก่เหตุนั้น
ใช่ครับ
การกระทำการเข้าหลักเกณฑ์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐประชาชนโดยทั่วไปก็ทำได้
ถูกต้องครับแต่
ใช้เหตุนี้เป็นอ้างมาในการป้องกันสิทธิของตัวเอง
แต่ในเบื้องต้นถ้าเราไปทำร้ายคนอื่นหรือฆ่าคนอื่นเนี่ย
ครับ
เราแน่นอนเราตกเป็นผู้ต้องหาในการ
อ่า
ในการฆ่าคนอื่น
อืม
เราก็ต้องไปนำสืบพิสูจน์ตัวเองว่า
ก่อนไปถึงประเด็นนั้นผมมาตรงนี้อีกนิดนึงในตามมาตรา หกสิบแปดการป้องกันสิทธินั้นไม่จำเป็นป้องกันสิทธิตัวเองอาจจะเป็นการป้องกันสิทธิคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ป้องกันสิทธิ์ตัวเองก็ได้
ลูกหลานพี่น้องคนข้างบ้านก็ได้ถ้าเราเห็นว่าภัยอันตรายนั้นเข้าใกล้ถึงตัวคนนั้นแล้วเรารู้สึกไม่มีเหตุอื่นหรือไม่มีวิธีทางอื่นที่จะใช้ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องละเมิดต่อกฎหมายต่อเขาก็ยกข้อนี้เป็นข้ออ้างได้เหมือนกัน
คนอื่นก็ได้ ใช่ครับ ใช่ครับคือเราช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ไง
อืม
แต่ทีนี้
อ่า
มันไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ด้วยนะ
ครับ
จะเป็นใครก็ได้เราก็สามารถช่วยเขาได้
อืม อืมถ้าเกิดภัยป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา
ถ้าเป็นการป้องกัน ใช่ครับ
หกสิบแปด ตามหลักสี่ข้อนี้
ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอกลับมาถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นกรณีศึกษาที่มันเกิดขึ้นเรื่องตำรวจแล้วเรามักจะได้ยินเจ้าหน้าที่รัฐกับเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐกับคนร้ายเนี่ยบางครั้งเรามักจะได้ยินคำว่าวิสามัญฆาตกรรมจริงๆแล้วในภาษากฎหมายมีไหมฮะคำว่าวิสามัญฆาตกรรม
เอ่อใน วิธีพิจารณาความอาญามันจะมีคำว่าฆาตกรรม
ครับ
ฆาตกรรมแต่เราไป
อืม
เอ่อไปเพิ่มคำวิสามัญเข้าไปฆาตกรรมก็คือการ
อืม การตายโดยผิดปกติอ่ะอ่าการตายโดยเจตนาครับอือฮึ
เอ่อ การฆ่าโดยเจตนา ใช่ครับ ในคดีที่เจ้าพนักงานอ้างว่า ปฏิบัติหน้าที่ตามราชการ
ครับ
หรือว่าตายอยู่ในระหว่างควบคุมของเจ้าพนักงาน
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่ตามราชการ
ครับอืม
นั่นแหละก็ก็เป็นคดีฆาตกรรม
ครับ
แต่นี้เราเราเพื่อเพื่อ ในทางตำราเขาก็เพื่อแบ่งแยกว่า
อืม
วิสามัญนี่คือมันมันพิเศษใช่ไหมมัน
ก็คงจะไปกันไป
ใช่ครับ
คือสามัญคือธรรมดาอ่ามันไม่ธรรมดาคือตายไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดา ประมาณนั้นแหละครับแต่คือวิสามัญก็คือคดีที่ตายใน
อ่า อ่าการฆาตกรรมไม่ธรรมดาแล้วกันอ่ะว่ากันตรงๆอ่า
ใช่ครับใน ในระหว่างที่เจ้าพนักงานเขาอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่
ครับแต่มาพอมันมีเหตุคนเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเนี่ยก็หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเนี่ย
มี อันนี้ก็ เอ่อกฎหมายเขาบอกต้องชันสูตรพลิกศพนะครับแล้วก็ให้ทางพนักงานฝ่ายปกครองพนักงานอัยการต้องเข้าร่วมด้วยนะแล้ว
ครับ อืม เป็นโจทก์ฟ้องเจ้าพนักงานคนนั้น
ครับ เอ่อเข้าร่วมเข้าร่วมในการชันสูตรว่า
อ๋อ
เอ่อตายยังไง
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาครับ
ใช่ครับก็จะมีบุคคลทั้งหลายคนก็จะมีเอ่อพนักงานอัยการพนักงานสอบสวน
อือฮึ
แล้วก็
คุณหมอ
แพทย์นิแพทย์นิติเวชแล้วก็พนักงานฝ่ายปกครองตั้งแต่ตำแหน่งตั้งแต่ปลัดอำเภอขึ้นไปพอ
ครับ อืมแล้วเขามาเป็นกรรมการในการตรวจสอบในการเสียชีวิตนั้นครับ
ใช่ครับ ในการ อาพอชันสูตรพลิกศพเสร็จมันก็ต้องส่งสำนวนไปให้อัยการเนี่ยไต่สวน
เพื่อส่งฟ้องอ๋อ
ไต่สวนว่าเขาตายยังไงพฤติการที่ตาย
ในกระบวนการนี้ไม่ได้เป็นการฟ้องร้องแต่เป็นการไต่สวนการทำงาน
อ่ายังยังครับ ใช่ครับพอไต่สวนเสร็จถ้าผลจากการไต่สวนมันปรากฏว่าทาง
อืม เจ้าพนักงานรัฐผิด
เจ้าพนักงาน ผิดก็คือเป็นสำนวนที่แบบ
ก็จะกลับ
เขาเจตนาฆ่าเขาก็จะทำสำนวน
กลับมาเป็นเหมือนคดีโดยปกติโดยทั่วไป
ใช่ครับ ศาลก็จะส่งสำนวนไต่สวนชันสูตรพลิกศพให้พนักงานอัยการพนักงานสอบสวนเขาดำเนินคดีแต่นี้ในการดำเนินคดีประเภทนี้เขาต้องให้พนักงานอัยการเข้าร่วมสอบสวนเพื่อ
อืม ครับ อืม
ไม่ให้
ไม่ให้อำนาจทางสอบสวนเป็นผู้ปฏิบัติทางฝ่ายเดียวอ่า
พนักงาน คนเดียวคือมันเคลือบแคลงสงสัยว่าอาจจะ
อ่า ช่วยถ่วงดุลอำนาจในการสอบสวนของเจ้าพนักงานสอบสวนหรืออ่าเจ้าพนักงานรัฐที่ตกเป็นจำเลยในนั้น
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าเจ้าพนักงานรัฐอาจจะเป็นคนทำสำนวนเองหรือเข้าข้างฝ่ายกันเองฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีอัยการซึ่งเป็นทนายความเนี่ยเป็นคนถ่วงดุลในการ
ใช่ เพื่อ ตรวจสอบว่าสำนวนน่ะทำถูกต้องไหมว่า
ทำสำนวนตรวจสอบสำนวนอีกทีหนึ่ง ครับ
ความจริงเขาได้วิสามัญ
อืม
คือป้องกันโดยชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ ให้อัยการสูงสุดเขาหรือผู้แทนออกคำสั่งฟ้องไม่ฟ้อง
ครับ อืม
ถ้าคดีประเภทนี้นะถ้าคดีฆาตกรรมเนี่ยอย่างอย่างเช่นคดีที่เกิดขึ้นถ้ามีการอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่
ครับ อืม โดยโดยโดยเจ้าพนักงานแล้วก็เสียชีวิตระหว่างเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ อัยการสูงสุดคนเดียวหรือว่าผู้แทนของอัยการสูงสุดเนี่ย ในการที่จะออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องเท่านั้น
มีอำนาจ หรือไม่ฟ้อง อืมถ้าเกิดฟ้องก็ดำเนินคดีกันทั่วไปถ้าเกิดว่าไม่ฟ้องเนี่ยทางผู้เสียหายเองคิดว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถที่จะอุทธรณ์หรืออุทธรณ์หรือฟ้องเองได้อุทธรณ์คำสั่งอัยการนั่นอีกทีหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ ก็ฟ้องเอง ฟ้องเอง อัยการสูงสุดคือสุดที่สุดแล้ว
สุดแล้วอืมอ่า
คนเดียวก็คือไม่คือถึงถึงที่สุดสายสายของฝั่ง
ครับ
ของรัฐแล้วแต่ถ้าผู้เสียหายเขายังติดใจก็ไปฟ้องเองได้คือถ้าจ้างทนายเอกชนฟ้อง
ครับ อ่ะได้นะฮะเอาพอเป็นสังเขปเพราะจริงๆอยากให้คุณผู้ฟังได้ทราบอยู่บางเรื่องเรื่องที่หนึ่งก่อนก็คือเรื่องของการ
นะครับ
การป้องกันตัวเองได้ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราหกสิบแปดตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งเปิดช่องให้ไม่ได้เปิดช่องล่ะให้คุณได้ป้องกันสิทธิ์ของคุณเองโดยชอบด้วยกฎหมายจากเหตุละเมิดนะต้องเหตุละเมิดทางกฎหมายด้วยนะฮะแล้วก็ป้องกันโดยพอสมควรแก่เหตุสองคำว่าวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยจริงแล้วในภาษากฎหมายเราแค่รู้กันเองนะไม่ไม่ได้ใช้ถูกบัญญัติเอาไว้มันคือ
ครับ ครับใช่ครับ อาจจะมีทางปรมาจารย์เก่าๆที่เขาใช้เพื่อแบ่งแยกในก
อ่า
ในคดีทั่วไปธรรมดา
ครับให้เห็นได้ชัดเจนเท่านั้นเอง
นะครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นเวลาจะเวลา เราอาจจะมีโอกไม่อยากใช้ว่าเรามีโอกาสอะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมี
เหตุเหตุการณ์ที่
เหตุคล้ายๆอย่างนี้เขาเอ่อคาดคาดไว้สักนิดหนึ่งว่าไม่ใช่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่อย่างเดียวแต่ยังให้อำนาจของประชาชนในการที่จะตรวจสอบการทำงานของเจ้าพนักงานตรงนั้นด้วย
ที่ไม่คาดคิด ใช่ครับ
นะครับอ่ะนะครับเอาไว้เป็นเผื่อหลายท่านอาจจะเคลือบแคลงไม่เคลือบแคลงก็ยังมีข้อสงสัยก็เอ๊ะคำวิสามัญฆาตกรรมหรือไปไปเสียชีวิตในโรงพักน่าจะกลายเป็นว่าจะต้องเป็นคนร้ายทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้ยังอยู่ในกระบวนการ
คือคือบางที เราใช้คำว่าวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยมันทำให้ดูดูเหมือนว่าคนที่ถูกวิสามัญเนี่ยเป็นคนร้ายแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากระทำไปโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม เป็น ใช่ ครับแต่จริงๆแล้วยัง
นะครับแต่ความจริงมันต้องยังไม่มีมันต้องเริ่มใช่ครับมันต้องมีกระบวนการสอบสวนอะไรต่างๆจนถึง
ยังไม่มีข้อสรุป อืม ครับ
มีการสั่งฟ้องหรือมันสั่งไม่ฟ้องนะครับ
อืมนะฮะกระบวนสุดท้ายคือต้องให้ศาลหรือให้อัยการเป็นตัวชี้ขาดอีกทีถึงว่าการกระทำของเจ้าพนักงาน
ใช่ครับต้องมีการสอบสวนจากพนักงานสอบสวน
อืม
และพนักงานอัยการร่วมสอบสวนด้วย
ครับ
ส่งสำนวนไปให้อัยการสูงสุดเขาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนะครับอันนี้มีการกลั่นกรองเยอะเพราะว่าคดีมันคดีฆาตกรรม
อืม นะฮะนะครับยังไม่ได้ อืม
นะครับ
นะครับอ่ะเอาไว้เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจนะครับส่วนคุณผู้ฟังเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังนะฮะคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็โทรมาได้ครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับหรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามที่ เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ก็ได้นะครับส่วนคุณผู้ฟังที่จะอยากได้หนังสือนะครับวันนี้ผมหนังสือปัญหาในการก่อสร้างของอาจารย์ชำนาญพิเชษพันธ์กับอาจารย์ไพบูลย์กิติพิทยากรนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับเหมือนกันนะฮะที่หมายเลข
ครับ
สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก นะครับส่งมาว่าคุณมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างยังไงแล้วก็ทิ้งท้ายมานิดหนึ่งว่าปัญหาในการก่อสร้าง
ครับ
นะครับก็ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ของเราที่หมายเลข สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก นะครับเดี๋ยวตอนช่วงท้ายรายการเราจะจับขึ้นมาสองท่านนะวันนี้เรามาแจกสองเล่มก่อน
ครับ
นะครับพักสักครู่แล้วกลับมาครับ
ครับ
หากคุณเป็นคนชอบฟังข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารจากเรา เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคนค่ะ สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หนึ่งศูนย์หก แฟมิลี่นิวส์ หรือว่าใน YouTube Channel นะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน